ทุกการแฉ ทำเพื่อตัวเองหรือทำเพื่อสังคม
ถ้าผมพูด ผมได้เงิน ผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้แต่เงินนั้นผมรีบเอาไปบริจาค ทนายตั้ม กีดขวางผม ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้ต้องการให้ทนายตั้ม มานิยมชมชอบผม
6:52 นาทีนะครับมาติดตามข่าวเช้า Workpoint กันต่อนะครับเมื่อวานนี้ก็เดือดนะคู่นี้นะระหว่างคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
ค่ะ
และทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดจากกรณีเรื่องของโพสต์ถุงเงินนะครับเป็นถุงกระดาษ2ใบแล้วก็มีเงินเป็นปึกๆเนี่ยอยู่ในถุง
อืม ครับ
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเนี่ยผมได้มีการวิเคราะห์จากสัดส่วนของถุงและสัดส่วนของเงินแล้ว
มีกราฟิก
ทำเป็นภาพกราฟิกมาทนายตั้มบอกมันไม่น่าแค่6ล้านหรอก
อืม
เชื่อว่าน่าจะสัก10ล้าน ทีนี้เนี่ย เงินที่ว่านี้ก็เป็นเงินที่ทางสารวัตรสัวที่เป็นเจ้าของเว็บพนันเนี่ยได้ให้คนเนี่ยเอาไปมอบให้กับคุณชูวิทย์ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการนัดแถลงกัน2ฝ่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูโพสต์ของทนายตั้มไม่ใช่โพสต์แรกนะไปดูโพสต์ที่ทนายตั้มเนี่ยได้ทำเป็นภาพกราฟิกลักษณะถุงเงินนะครับ คือมีการ ทำเป็นภาพกราฟิกถุงเงิน เป็นถุงกระดาษที่มีการบอกถึงสัดส่วนนะฮะมุมมองด้านบนนี่ แล้วก็มุมมองด้านข้างนะครับ ว่า ดูจาก สัดส่วนของถุงกับสัดส่วนของปึกเงินแล้วเนี่ยนะครับ ทางทนายตั้มเนี่ยนะครับ มองว่าในถุงเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เงิน6ล้านก็คือถุงละ3ล้าน
ค่ะ
ไม่น่าจะเป็นเงิน6ล้าน แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเงินเนี่ย10ล้านบาทที่ได้รับจากสารวัตรสัว
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้จริง ก็หมายความว่าเนี่ยเงินที่คุณชูวิทย์เอาไปบริจาคที่โรงพยาบาล2แห่งแห่งละ3ล้านรวมเป็น6ล้านบาทนั้น ก็แค่ส่วนเดียว ที่เหลือเนี่ยไปอยู่ไหนอะไรทำนองนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ทางทนายตั้มเนี่ยนะครับได้มีการนัดผู้สื่อข่าวแถลงตอน 10 โมง ที่ทาง ที่ออฟฟิศที่แถวสาทรเนี่ยนะครับโดย ทนายตั้มเนี่ยออกตัวก่อนเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยนะผมไม่อยากจะมีเรื่องกับคน3คนนี้
อืม
3คนที่ว่าคือใครบ้าง 1.
คุณชูวิทย์ 2 คุณสนธิลิ้มทองกุล 3 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พี่ๆ3คนเนี่ยผมเนี่ยเป็นไม่อยากจะไปมีเรื่องด้วยเลยกับ3คนนี้
อืม
เพราะถ้าไปมีเรื่องกับ3คนนี้เมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่าเหมือนกับหาเรื่องใส่ตัว
เขารุ่นใหญ่
นี่นะครับแล้วก็ทั้ง3คนเนี่ยเรียกว่า ถ้าไปมีเรื่องด้วยเนี่ยโดนขุดไม่หยุดแน่อะไรทำนองนี้
เอาก็ถ้าไม่มีอะไรมันก็ขุดไม่เจออยู่ดีนะพี่
โอ้โหคือก็ไม่มีใครอยากจะมีเรื่องอ่ะ
<laughs>
นี่นะครับทีนี้ ทำไมถึงออกมามีเรื่องกับคุณชูวิทย์ทนายตั้มบอกว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรนะผมผิดหวัง
อืม
ผมเคยชื่นชมแล้วผมผิดหวัง บอกว่าเนี่ย คือจริงๆเนี่ยมีคนบอกผมมาแล้วแหละเรื่องที่ว่าแฉไปไถไปเนี่ย คนแรกมาบอกผมก็ไม่เชื่อ คนที่สองมาบอกผมก็ยังฟังอยู่แต่ก็ไม่เชื่อ
อืม
จนกระทั่งมี3คนเนี่ยคนที่3มาบอกแล้วก็มีภาพหลักฐานมาให้ผม ผมก็เลยเชื่อนี่นะครับและผมก็รู้สึกผิดหวัง นะผิดหวังว่าเนี่ยผมชื่นชมมาก่อน แต่ทำไมเนี่ยพี่ชูวิทย์ทำแบบนี้อะไรทำนองนี้
อืม
ยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ได้รับงานใครมา มีคนสงสัยไงทนายตั้มเนี่ย รับงานใครมาหรือเปล่าเนี่ยออกมาในจังหวะนี้เนี่ยมาทิ่มคุณชูวิทย์เนี่ยยืนยันบอกไม่ได้รับงานใครผมไม่ได้ลงการเมือง
อืม
ผมไม่ได้เล่นการเมืองไม่ได้สมัคร ลงสสพรรคไหนทั้งสิ้นนะครับ ทนายตั้มบอกนะครับบอกว่าเนี่ย คนที่เอาเงินมาให้คุณชูวิทย์ก็คือตำรวจนะเป็นตำรวจที่สนิทสนมกับคุณชูวิทย์แต่ตอนนี้เนี่ยนอกราชการแล้วนะครับเป็นคนประสานแต่เงินเนี่ยที่เอามาให้เนี่ยก็คือเป็นเงินของ สารวัตรสัวเครือข่ายเว็บพนันนะครับ
อืม
นอกจากเงินที่ห่อเป็นเงินสดมาให้แล้วทนายตั้มยังบอกอีกว่า ยังมีเงินอีกส่วนหนึ่งที่มีการโอนให้ในรูปแบบของเงินสกุลดิจิตอล50 ล้าน
อืม
50 ล้านในสกุลเงินดิจิตอลที่โอนให้เนี่ยทางทนายตั้มบอกว่าไม่ได้โอนเข้าบัญชีของคุณชูวิทย์แต่โอนเข้าบัญชีของกล่องดวงใจ
ฮะ
นักข่าวก็งงอีก อะไรอะกล่องดวงใจ
ของโดนใจเขาหมายถึงไอ้อย่างนั้นหรือเปล่าพี่
อะไรคือกล่องดวงใจนักข่าวถาม
เออ
ทนายตั้มบอกเนี่ยผมมีลูก3คนลูกผมทั้ง3คนเนี่ยผมถือว่าเป็นกล่องดวงใจผม
อ๋อ
ก็คือจะหมายความถึงว่าเนี่ยไม่ได้โอนเข้าบัญชีคุณชูวิทย์ แต่ให้ไปดูเนี่ยบัญชีลูกคุณชูวิทย์
อืม
บัญชีเงินสกุลดิจิตอลนะครับ50 ล้านถามว่า50 ล้านนี้ของใคร ทนายตั้มก็ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ทนายตั้มบอกว่า คนที่ประมูลป้ายทะเบียนรถราคาแพงอ่ะ นักข่าวก็อ๋อ ก็แทนไทยไง
อืม
ทางทนายตั้มบอกว่าเนี่ย ก็ให้ไปถามพี่ชูวิทย์ดูแล้วกันว่าเนี่ยหลังจากที่แทนไทยเนี่ยไปหาคุณชูวิทย์ที่โรงแรม เดวิด ช่วงตรุษจีนหลังจากนั้น คุณชูวิทย์ไม่เคยพูดหรือโพสต์อะไรถึงคุณแทนไทยอีกเลย
อืม
เหมือนกับว่าเนี่ยหุบปากเรื่องคุณแทนไทยไปเลยหลังจากที่ ได้รับ50ล้าน
เออ
กำลังจะบอกแบบนี้นี่นะ
พอคนฟังก็นะเหมือนจะคล้อยตามแต่คุณชูวิทย์เขาก็ชี้แจงประเด็นนี้นะเดี๋ยวว่ากัน
ครับ ใช่เดี๋ยวลองฟังที่ทนายตั้มแถลงก่อนนะครับ
ทำงานสุจริต อ้าวทุกคนลองดูให้ดี นะครับการที่ผมออกมาฆ่าตัวตายครั้งนี้ผมเรียกฆ่าตัวตายเลยดีกว่าแต่เรามาดูที่พยานหลักฐานดีกว่าแล้วมาดูว่าใครพูดกี่ครั้งเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่ชูวิทย์ไม่รังเกียจผมยินดีให้ข้อมูลรถไฟฟ้าที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ย นะครับร่วมกับแฉพี่ชูวิทย์เลยก็ได้ นะครับยกเว้นแต่พี่ชูวิทย์จะเลือกแฉเฉพาะสายสีใดสีหนึ่ง ผมไม่ขอระบุชื่อว่าเป็นใครแล้วกันนะครับนะคนคนนี้ ตอนคลิปหลุดไปคุณชูวิทย์ก็โมโหมาก ผมจะไปท้าพี่ชูวิทย์สาบานผมไม่กล้า เพราะว่าคนอย่างพี่ชูวิทย์พูดได้ทุกอย่างสาบานได้ทุกอย่าง ยอดเงินตามที่ผมคำนวณแล้วก็ได้รับทราบมาไม่ใช่6ล้านแต่คือ10ล้าน นะครับแล้วก็มีการเรียกเงินจากพวกนี้เป็นทอดๆไม่ใช่แค่10ล้านเดียวครับ เมื่อวานเนี่ยมีการพูดถึง50ล้าน ผมไม่เคยบอกเลยว่า50ล้านเนี่ยเขาจ่ายกันเป็นเงินสดและเป็นเงินจากใคร นะครับแต่ผมจะฝากคำถามถึงพี่ชูวิทย์แบบนี้ดีกว่า พี่ชูวิทย์รู้จักแทนไทยดีใช่ไหมครับ กล่องดวงใจ กล่องดวงใจของพี่ชูวิทย์เนี่ยได้พาแทนไทยไปโรงแรมเดวิดจริงหรือไม่ นะครับการที่ผมออก
หลังจากที่ทนายตั้มแถลงเนี่ยผมสรุปได้ดังนี้นะคุณผู้ชมฮะ 1. ทนายตั้มเนี่ยบอกว่า เงินที่เกี่ยวข้องกับการเคลียร์เรื่องเว็บพนัน
อืม
มันมี2ส่วน ส่วนหนึ่งมาจากสารวัตรสัว เป็นเงินสด10ล้านใส่ถุงกระดาษมีตำรวจเนี่ยนอกราชการเอามาให้ถึงโรงแรม อันนี้คือส่วนหนึ่ง ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเนี่ยดูในถุงแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่6ล้านมันเป็น10ล้าน
เพราะ ในถุงมันมองจากข้างบนลงไปมันเห็นแค่กองบนกองกลางกองล่างแต่จากภาพกราฟิกเหมือนมันมีชั้น2อยู่ข้างใต้อีก
ครับ ครับ
น่าจะมีอีก2ล้าน
ทีนี้เนี่ยไอ้เงินสดที่ว่าเนี่ยนะจะ6ล้านหรือ10ล้านเนี่ยนะอันนี้คือส่วนของสารวัตรสัว ส่วนที่เป็นก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งคือไม่ใช่เงินสด เป็นเงินโอนในระบบสกุลเงินดิจิตอลหรืออาจจะให้เป็นลักษณะของคริปโตเคอเรนซี50ล้าน
ค่ะ
อันนี้เนี่ยทนายตั้มเนี่ยพูดขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยันนะ
อืม
ไม่ได้มีเอกสารไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นแต่บอกว่าเนี่ย มันมีข้อมูลอยู่ เข้าบัญชีกล่องดวงใจคุณชูวิทย์ นะฮะ แล้วก็มีการบอกอีกนะครับบอกว่าเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวเองเนี่ยไม่ได้โกรธแค้นอะไรเป็นการส่วนตัว เคยคุยโทรศัพท์เคยโทรหากันนะ แต่ปรากฏมาเจอแบบนี้แล้วรู้สึกผิดหวังยืนยันผมไม่ได้เล่นเกมการเมืองกับคุณชูวิทย์ ทีนี้หลังจากที่ทนายตั้มเนี่ยแถลงนะฮะ ปรากฏบ่ายโมงเมื่อวานวันเดียวกันคุณชูวิทย์ก็ได้มีการตั้งโต๊ะโต้กลับทนายตั้ม
คือคนเนี่ยหลังจากเห็นโพสต์ของทนายตั้มฟังแถลงของทนายตั้มคาดหวังว่าคุณชูวิทย์จะบอกไม่จริง
ครับ
ผมไม่ได้รับไม่มีเรื่องแบบนี้ปรากฏคุณชูวิทย์บอกรับจริง รับจริง
ครับ
โดยบอกว่ามีตำรวจเอามาให้ หลายคนก็บอกอ้าวตกลงมีการเอามาให้จริงแล้วก็รับจริงๆด้วย
เมื่อวานนี้เนี่ยไว้บอร์ดทำงานหนักเลยคุณผู้ชมฮะด้านหลังคุณชูวิทย์นี่นะ คือมี2ด้านเนี่ยต้องกลับด้านเลยนะ หน้าแรกเนี่ยเขียนก่อนเรื่องราวนี่เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย มีการอุ้มสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมา
รูปหล่อ
รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
มานะแล้วก็สาบานก่อนบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนไม่จริงโกหกขอให้ผมเนี่ยเจอแต่ความวิบัติ แต่ถ้าผมพูดจริงขอให้มีแต่ความเจริญนะครับ อันนี้คือลำดับที่1ลำดับที่2เอาเหรียญไปหยอดใส่ตาชั่ง ด้านข้างมีตาชั่งอยู่ลักษณะคือเป็นตาชั่งแห่งความยุติธรรมแล้วตาชั่งเอียงประมาณว่าเนี่ยเอียงได้เพราะเงินอะไรทำนองนี้ ทีนี้คุณชูวิทย์เนี่ยก็บอกเลยบอกว่าเนี่ย ข้อมูลของทนายตั้มที่เอามาพูดเนี่ยผมรู้ว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลคนคนนั้นเนี่ยชื่อในเปา เปาเนี่ยเป็นเด็กที่ผมเคยเลี้ยงดูตั้งแต่เล็กเพราะว่าพ่อเนี่ยไปติดคุกส่วนแม่ก็เลิกกันแยกทางไป เขาก็เอาเปาเนี่ยมาอยู่กับผมผมก็ส่งเสียเปาไปเรียนที่โรงเรียนจปร.ตอนหลังเปาเนี่ยไปเรียนแล้วก็ไปรู้จักกับสารวัตรสัว เรียนอยู่โรงเรียนจปร.เหมือนกัน แล้วก็ไปสนิทสนมนะฮะ หลังจากที่เปาเนี่ยเรียนจบ เติบโตมาก็ทำงานอยู่กับผมสักพักหนึ่งตอนหลังเนี่ยมีปัญหา ผมให้เก็บค่าเช่าอะไรตอนที่ผมติดคุกเนี่ย ผมให้เปาไปเก็บค่าเช่าคอนโดมิเนียมผมนู่นนี่นั่น เปาบอกเก็บไม่ได้เขาไม่จ่ายค่าเช่าให้ที่ไหนได้พอผมไปถามคนเช่าเขาจ่ายมาแล้วเปาเอาเงินไปใช้เอง ก็เลยมีปัญหากันสุดท้ายเปาอยู่กับผมไม่ได้เปาเลยไปอยู่กับสารวัตรสัว และเปาก็ไปทำงานให้กับสารวัตรสัว ได้เงินเนี่ยเดือนละหลายแสนอยู่กับผมได้ 20,000 อยู่กับสารวัตรสัวได้เงินหลายแสนแถมเปาเนี่ยไปมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของอาบอบนวดแห่งหนึ่งที่สารวัตรสัวเนี่ยเป็นเจ้าของอีก สุดท้ายเนี่ยเปาคนนี้เนี่ยเอาข้อมูลไปให้ทนายตั้ม นะ และผมถือว่าเปาตอนนี้เนี่ยเป็นคนเนรคุณนะตอนนี้ไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้วส่วนประเด็นที่ทนายตั้มออกมาแฉเนี่ยเรื่องเงิน6ล้านบาทผมยืนยันว่าผมเนี่ยรับเงินไว้จริงแต่ผมรับ6ล้านผมไม่ได้รับ10ล้าน ผมรับมาเนี่ยเนื่องจากมันมีตำรวจที่ผมรู้จักกันมา30ปี เป็นตำรวจนอกราชการเกษียณไปแล้ว ชื่อย่อเนี่ยปอปลา พลตำรวจโทปอปลาเนี่ยนะ หิ้วถุงกระดาษมาให้ผมมาพร้อมกับตำรวจอีกคนหนึ่ง เนี่ยยังอยู่ในราชการ ยังเป็นตำรวจอยู่
อืม
อีกคนหนึ่งก็คือพลตำรวจตรีออ่าง เดี๋ยวดูกระดานไว้บอร์ดหน่อยที่คุณชูวิทย์เขียนเนี่ย คนหนึ่งออ่างคนหนึ่งปอปลาหิ้วถุงเงินมา แล้วก็บอกว่าชูวิทย์ รับเงินไป แล้วก็ช่วย เคลียร์เปิดทางหรือว่าหยุดเล่นงานซัวได้ไหม ประมาณนี้นะ
บอกงี้เลยเหรอ
ประมาณนี้
อ๋อ
เพราะมันมีกิจการของซัวเนี่ยกำลังจะเปิดชื่อว่าลาลิซ่า เห็นบอกว่าเนี่ยจะเปิดวันที่1 เมษาแต่เปิดไม่ได้เพราะว่าถูกคุณชูวิทย์เนี่ยอัดเอาอัดเอาเล่นเอาเล่นเอาเนี่ย คุณชูวิทย์บอกพี่ ผมไม่รับ เคลียร์ ฝ่ายของท่านผู้บัญชาการปปลาเนี่ย ก็บอกว่าชูวิทย์ หิ้วมาให้แล้วก็เอาไป ไม่ต้องคืน ชูวิทย์จะเอาไปทำอะไรเอาไปทำได้เลยแล้วแต่ชูวิทย์ ถ้าไม่รับเคลียร์พี่ก็ไม่รับเงินคืนเหมือนกัน วางไว้ตรงเนี้ย คือยัดเยียดเงินให้ คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ย ผมเนี่ยนะรับเงินเข้ามาเนี่ยนอนไม่หลับอยู่3 วัน
ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงกับเงินก้อนนี้ดิ
ฝันร้ายหรืออะไร
<laughs> ฝันร้ายนอนไม่หลับ
คือคิดว่าจะทำยังไงกับเงินก้อนนี้
อืม
สุดท้ายก็เลยติดต่อไปที่โรงพยาบาล2 แห่ง
อืม
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์และโรงพยาบาลศิริราช จนมาสู่ภาพนี้คุณผู้ชมฮะ
บริจาคเงิน3 ล้านบาท2ที่6 ล้านบาท
ครับ โดยชื่อผู้บริจาคคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ นะ
ไอ้ตอนไปบริจาค
ครับ
คุณชูวิทย์บอกไหมว่าเงินที่เอาไปบริจาคเนี่ยได้มาจากไหน
อ้าวจะไปบอกได้ไง
เอ้า ทำไมไม่บอกอ่ะบอกก็แสดงความบริสุทธิ์ใจสิ
ครับ ไม่ได้บอก
ก็บอกว่าเนี่ยก็ควรจะบอกว่าเนี่ยไอ้เงินที่ผมมาบริจาคเนี่ย
ครับ
มีคนเอามาให้ผมผมไม่รับก็เลยมาบริจาคให้โรงพยาบาล
อ๋อ
ถ้าพูดอย่างนี้มันจะดีกว่าไหมล่ะ
ไม่ได้บอกใครแต่ว่านัดหมอไว้บอกไปบริจาค
เหรอ
ที่หนึ่งไปบริจาควันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์อีกที่หนึ่งบริจาควันที่15 มีนา ทั้งหมด6 ล้านยืนยันไม่มีเกินกว่านี้และผมไม่ได้ใช้เงินสักบาท ผมเนี่ย ประหนึ่งเหมือนว่าเป็นโรบินฮูด
อ่า
ปล้นคนรวยช่วยคนจน ผมไม่ได้ว่าผมดีนะผมก็เทามาก่อนเอาเดี๋ยวลองฟังคุณชูวิทย์หน่อย
ผมไม่ต้องทนายตั้ม ผิดหวังผมไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้ต้องการให้ทนายตั้ม มานิยมชมชอบผม มีคนรักคนเกลียด ไม่เป็นไรทั้งสิ้นผมก็ยอมรับว่ามีสีเทามาหาผม แต่มันไม่ได้หมายความว่าผมหยุดพูดนี่ครับแล้วผมก็มีอยู่ปากเดียวทั้งหมดนี้ มีการติดต่อผม แต่ผมไม่ได้รับ การที่สีเทาหรือใครที่ใครเอาเงินมาให้ผมถ้าผมเก็บไว้สำคัญเลยครับถ้าผมเก็บเงินนั้นไว้ ผมไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้แต่เงินนั้นผมรีบเอาไปบริจาคก็บริจาคตามถุงนั่นแหละครับไม่กล้าใช้บาทเดียวไม่ใช้ตอนนี้คุณก็มาพูดแล้วจาก6ล้านเป็น10ล้านเอาถ้าเป็น10ล้านเนี่ยผมเก็บไปทั้ง10ล้านเลยไม่ดีเหรอครับถ้าผมพูดผิดจากนี้ ผมได้เงินมากกว่านี้หรือผมได้เงินในทางที่ผิด และผมยังเก็บไว้ผมก็จะบอกว่าการกระทำของผมนั้นไม่สุจริต แต่สิ่งที่ผมทำผมยืนยันต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เผลอๆผมให้ไปมากกว่าที่ผมได้อีกทนายตั้ม
นอนไม่หลับก็เลยเอาไปบริจาคแต่
ผิดหวัง
ครับ
คำถามหลายคนก็คงจะต้องถามเหมือนกันว่า
ไม่เป็นไร เพราะผมไม่ได้ต้องการให้ทนายตั้ม
ทำไมไม่แจ้งตำรวจ
มานิยมชมชอบผม
ทำไมไม่เอาไปให้ตำรวจแทนอ่ะ
มีคนรักคนเกลียด
คือคุณชูวิทย์นอนคิดอยู่ว่าถ้าเอาไปให้ตำรวจเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไร
ไม่เป็นไรทั้งสิ้น ผมก็ยอมรับว่ามันมีสีเทามา
ก็เลยคิดว่าเงินเนี่ยมันควรจะทำให้เกิดประโยชน์ก็คือเอาไปบริจาคโรงพยาบาล
แต่มันไม่ได้หมายความว่าผม อยู่ฝ่ายเดียว
โรงพยาบาลจะได้เอาไปใช้ประโยชน์
มีการติดต่อ
นะ ทีนี้ไอ้เงินส่วนของสารวัตรสัวเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยรับมา6ล้านแล้วก็บริจาคหมดแล้ว แต่มันมีเงินที่ทางทนายตั้มพูดถึง50ล้านที่บอกว่าโอนเข้าบัญชีกล่องดวงใจ
เงินดิจิตอล
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะความกตัญญูรู้คุณ
เป็นเงินสกุลดิจิทัลเนี่ยคุณชูวิทย์บอก ถ้าคุณมีหลักฐานเนี่ยคุณเอามาเลยผมยืนยันผมไม่เคยรับเงินจากแทนไทย
เงิน 50 ล้าน เป็นดิจิตอล
แม้แต่บาทเดียวแต่ยอมรับ ว่าวันนั้นมีตำรวจคนหนึ่ง
ไม่เคยได้รับ
ได้พาแทนไทยเนี่ยมาหาผมที่โรงแรม
ผมไม่ดิจิตอล
ตำรวจคนนี้เป็นคนประสาน
ไปตรวจให้พอได้เลยว่ากล่องดวงใจผมเนี่ยนะ
พาคุณแทนไทยมา และได้มีการคุยกันที่โรงแรมตอนนั้นคุณแทนไทยเนี่ยมาปรึกษา
ลูกชายผมทุกคนเนี่ยมีกิน นะครับ50 ล้าน
ว่า อยากจะให้คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยซึ่ง
ยืนยันว่าไม่มีแต่เอาละเมื่อคุณพูดก็ขอให้คุณเอาหลักฐานมาแล้วกันทีนี้
กำลังแฉข้อมูลคุณแทนไทยเนี่ย
ประเด็นที่สอง
ได้เข้าใจได้หยุดแฉอะไรทำนองนี้แต่ไปหาคุณสนธิแล้วคุยกันไม่ได้
หอบเงินในถุงสอง อันนี้เรื่องสำคัญ สองถุง ผมยืนยัน
ค่ะ
ถูกคุณสนธิเนี่ยด่ากลับมาอีก
สองถุงนั้นเนี่ย
อืม
ถุงละ
คุณสนธิเนี่ยแกแฉข้อมูลคุณแทนไทย
3 ล้าน
ทางช่องของแกเนี่ย
มีนายตำรวจ
ทุกสัปดาห์เลยนะ ทีนี้
ที่ไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว
คุณแทนไทยก็เลยปรึกษาคุณชูวิทย์ว่าเนี่ยผมว่าจะฟ้องคุณสนธิ
หนึ่งคน ชื่อย่อ ออ่าง
คุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าเนี่ย
อีกคนหนึ่งชื่อย่อเงิน50 ล้าน
แทนไทยเองอายุเท่าไหร่ แทนไทยบอก26
เป็นดิจิตอล
อืม
บอกเลยนะว่าอย่าไปมีเรื่องฟ้องคุณสนธิ
ผมไม่เคยได้รับ
เองเนี่ยอายุ
ตกน้ำไม่
อืม
26 คุณสนธิเขารุ่นไหนแล้ว
ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะความกตัญญูรู้
คือเตือนแทนไทยว่า
ผมเป็นคนรู้คุณคน
อย่าไป ฟ้องร้องสนธิ
และสิ่งที่ผมทำ ไม่มีความผิด
อย่าไปเล่นงานเขาเพราะเดี๋ยวงานจะเข้าเองอะไรทำนองนี้
เพราะอะไร เพราะในเมื่อผมเนี่ยได้เชิดชูเลี้ยงดูหลานมาที่ถือว่าคนไม่มีพ่อแม่เลี้ยงผมมาตั้งแต่
ก็คุยกันแค่นี้ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย และยืนยันว่าไม่ได้รับเงินอะไรจาก
เมื่อเติบโตมาเห็นเงินเห็นทองไปอยู่กับซัว
นายแทนไทยส่วนที่ตัวเองพูดข้อมูลของนายแทนไทยน้อยลงเนี่ย
แล้วมาทำร้าย
หรือไม่ได้พูดเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าเห็นคุณสนธิเนี่ยเขาพูดอยู่แล้ว
ที่มีพระคุณผมก็ ถือว่าวันนี้เราก็ต้องตัดกัน
แล้วตัวเองก็มีอยู่ปากเดียว ตัวเองเนี่ยไปเปิดเผยเรื่องอื่นไปแฉเรื่องอื่นเนี่ยมันทีละเรื่องทีละเรื่องจะให้พูดถึงคนนั้นคนนี้ตลอดมันไม่ได้อะไรทำนองนี้
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะความกตัญญู ผมเป็นคนรู้คุณคน และสิ่งที่ผม
นี่นะฮะ คุณชูวิทย์บอกว่าถ้าเกิดมีหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยคุณเอามาเปิดเลยคุณทนายตั้มอะไรทำนองนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็ยืนยันบอกว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ได้เล่นการพนันบอลก็ยังไม่ได้เล่น สุดท้ายฝากถึงทนายตั้มว่า รับงานใครมาหรือไม่ ที่จู่ๆเนี่ยมาทิ่มแทงผมในเวลานี้ นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ยทนายตั้มเนี่ยอยากจะสนใจมาร่วมแฉโครงการทุจริตรถไฟฟ้าด้วยเนี่ยก็ยินดี นี่นะ เมื่อวานก็แถลงประมาณนี้แหละ
แต่สุดท้ายแล้วเห็นว่าเนี่ยทางคุณชูวิทย์เขาก็โพสต์นะบอกว่าทางโรงพยาบาลที่รับเงินบริจาคของคุณชูวิทย์ไปเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้ติดต่อกลับมาแล้วว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้คุณชูวิทย์ก็บอกว่าเนี่ยศิริราชกับธรรมศาสตร์ประสานมาแล้วนะครับจะคืนเงินบริจาคผมก็จะเอาเงินไปให้ตำรวจรู้สึกสบายใจขึ้นไหมครับ แล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวศิริราชเขาจะแถลงข่าวเรื่องบริจาคเนี่ยนะคะ
อืม
10 โมงเช้าวันนี้
ใช่ วันนี้ทางศิริราชเนี่ยเขาจะแถลงนะ คือก็คาดการณ์ว่าคงจะเป็นเรื่องที่คุณชูวิทย์บอกนี่แหละก็คือทางโรงพยาบาลก็ไม่สบายใจอ่ะ
อืม
ไม่สะดวกใจที่จะรับเงินแล้ว
อืม
อืม
เพราะรู้ที่มาของเงินแล้วว่ามาจากไหน
ค่ะ
ไอ้ประเด็น
มาจากเครือข่ายเว็บพนัน
ที่คุณชูวิทย์บอกว่าผมจะเอาเงินไปให้ตำรวจเนี่ยเป็นการประชดใช่ไหม
คืออย่างนี้พี่แป๊ะไอ้เงินก้อนนี้เนี่ยนะถ้ามันมาจากธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ย
อ่า
มันก็เหมือนกับว่าเป็นเงินที่เอามาฟอกให้ขาวไง ยิ่งถ้าเกิดเอาไปบริจาคใช่ไหมฮะ มันก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าของเงินถูกจับเขาก็จะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ครับ
ว่าไอ้เงินเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยมันถูกเอาไปให้ใครบ้าง
อืม
ไปอยู่ในมือใครบ้างพอตรวจสอบเส้นทางแล้วมาที่คุณชูวิทย์ไปที่โรงพยาบาล สุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องเอากลับมาอยู่ดี เพราะเขาถือว่าเป็นเงินที่มาจากการฟอกเงิน
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นถ้าไปตำรวจเนี่ยจะจบกว่า
นี่ไงก็บอกว่าเนี่ยผมจะเอาเงินไปให้ตำรวจแล้วตำรวจไหนจะกล้ารับมา
หมายถึงว่าเอาไปให้เข้าสู่กระบวนการเพราะว่า <laughs>
อ๋อเอาไปเป็นหลักฐานไปแจ้งความ
ใช่
ใช่
ไว้ไปแจ้งความไว้ลงบันทึกประจำวันไว้อ๋
ใช่
ใช่
อ
แล้วตำรวจจะไปทำอะไรก็
ไอ้ผมก็นึกว่าเอาไปให้ตำรวจโดยการส่วนตัวใครจะไปกล้ารับอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เมื่อวานเขาจะแถลงกัน2คนเนี่ยคนก็บอกว่าทำไมถึงไม่เอาไปให้ตำรวจ
ครับ
อืม
จัดการตรวจสอบทำไมถึงเอาไปบริจาคแทน
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าพอศิริราชธรรมศาสตร์เขาจะคืนมาคุณชูวิทย์ก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวเอาไปให้ตำรวจก็จะสบายใจกันใช่ไหม
ครับ
เออ ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ให้เข้าไปสู่กระบวนปปง.อะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะคะแต่เรื่องนี้
<laughs> ก็ว่ากันไป
คือ
เห็นใจธรรมศาสตร์กับศิริราชนะ
ครับ
พอเขาได้ไปเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งไม่รู้ว่าเขาไปใช้ซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรในโรงพยาบาลไปแล้วหรือเปล่าไงแล้วถ้าจะต้องคืนมาเนี่ยเป็นเงินสดๆเนี่ยมันก็ต้องไปโยกอะไรส่วนไหนของโรงพยาบาลเขาเอามาคืนเนี่ย
อืม
ก็ต้องคืนอ่ะ คือเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าบริจาคการบริจาคเข้าโรงพยาบาลเนี่ยผู้บริจาคเนี่ยยังได้รับประโยชน์นะ
ลดหย่อนภาษีได้
สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ครับ
เนี่ยนะ ทีนี้เนี่ยทางทนายตั้มเองก็บอกว่าเนี่ย ถ้าผมไม่ออกมาแฉเรื่องนี้พวกเราทุกคนเนี่ยจะรู้ไหมว่า
อืม
คุณชูวิทย์ได้เงินมา
ค่ะ
2 ถุง
อืมอืม
คุณชูวิทย์ไม่บอกใครเลย
ครับ
นะฮะ
วันนี้จะมีการนัดแถลงอีกไหม ยกที่สอง
วัน
ไม่ได้นัดนะ
เหรอ
นี้เป็นทางโรงพยาบาลนัดแถลง
อ๋อ คู่กรณีเนี่ยยังไม่นัดนะ
คุณชูวิทย์เนี่ยวันนี้เขาจะไปทำกิจกรรมคัดค้านกัญชาเสรี
อ๋อ
อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ละ
ครับ
ประโยคเมื่อสักครู่นี้พี่โจมบอกที่ว่าทนายตั้มเขาบอกเนี่ยถ้าผมไม่ออกมาแฉคนจะรู้ไหมว่าคุณชูวิทย์ทำแบบนี้ก็มีคนตั้งคำถามสำคัญกลับเหมือนกันว่างั้นทนายตั้มแฉต่อ
ครับ
เพราะทนายตั้มได้รูปมาจากใครต้องแฉไปที่ต้นทางคนให้ด้วยไม่ใช่คนรับอย่างเดียว
หนึ่งตอนนี้มีคนอยากรู้ว่าหนึ่ง ทนายตั้มได้ข้อมูลจากใคร รูปถุงกระดาษเนี่ยใครส่งให้อยากจะรู้ชื่อคนแฉ แล้วก็สอง อยากจะรู้ว่าตำรวจที่หิ้วเงินไปให้คุณชูวิทย์นะฮะ ที่บอกว่ามีสองคนคนหนึ่งเนี่ยชื่อย่อพลตำรวจตรีออ่างอยู่ในราชการ
ปอปลา
ส่วนอีกคนหนึ่งเกษียณแล้วเนี่ยพลตำรวจโทปปลาเนี่ย
อ่า
เป็นใครใช่หน้าที่ไหมที่ต้องหิ้วเงินไปเคลียร์ให้กับเว็บพนัน คนที่ชื่อปปลาเนี่ย เขาให้ชื่อเล่นว่าแป๊ก ผู้การแป๊ก
เกือบไป เกือบเกือบ
นะ
เกือบไป
ตลอดเลยล่ะชื่อพี่แป๊ะเนี่ย
แป๊กไม่ใช่แป๊ะ
เออ
เฉียดข่าวตลอดเลยอ่ะ
แป๊ก
เออ
ส่วนออ่างเนี่ย ใครก็ไม่รู้แต่ผมมีอยู่ในใจแล้วล่ะชื่อเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่า
แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เรื่องนี้นะตั้งแต่คุณชูวิทย์แฉมาจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้มีตำรวจเกี่ยวข้องในทุกกระบวนการ
ทุกกระบวนการเลยนะหยกนั่นน่ะสิ
มันแปลกไหมล่ะ
คนที่พาคุณแทนไทยไปหาคุณชูวิทย์ก็บอกว่าเป็นตำรวจ
อืม อืม
คนที่หอบเงินสารวัตรสัวไปให้คุณชูวิทย์ก็เป็นตำรวจ
ตอนที่แฉก็มีตำรวจ
สัวก็เป็นตำรวจอ่าอืม
อยู่ในทุกอนูรูขุมขนของกระบวนการนี้
นูรู้คุ้มคน
แล้วมันแปลกไหมล่ะมันแปลกไหมล่ะ
ฮะ
มันแปลกไหมอ่ะ
มันใช่หน้าที่ไหม
เอ้ยอย่าไปถามถึงหน้าที่เออ
นี่แหละ
ค่ะ
เออ
จริงๆก็
ถามถึงอำนาจดีกว่า
เอาจริงๆนะมันก็มีประโยชน์นะที่ทนายตั้มกับคุณชูวิทย์เนี่ยมาแฉกันเองเนี่ย คืออยากจะให้หยิบข้อมูลพวกนี้ มาดำเนินการกับคนที่ทำผิด คนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ ผมว่าถ้าเกิดทั้งคู่เนี่ยเปิดกันให้หมดไม่ต้องมีกั๊กนะ สนุกกว่านี้อีก นี่นะฮะ
ครับ
ค่ะ